ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำไก่ผัดขิง ใส่ใบกัญชาเนาะใส่น้ำเปล่า ผมไม่ใช้น้ำมันนะ รอให้น้ำเดือดสักครู่หนึ่ง พอเดือดแล้วนะครับ ก็เอากระเทียมไปโขลกพอหยาบผัดให้หอมก่อน พอหอมแล้วนะครับ ก็ใส่อกไก่ลงไปผัดเลย หั่นพอคำเนาะ ผัดให้สุก พอเริ่มสุกผมก็จะเพิ่มโปรตีนด้วยการใส่หอมใหญ่ หอมหัวใหญ่ถือว่าเป็นพืชที่มีโปรตีนสูงเหมือนกันนะครับ โอเค ผัดให้สุกให้เข้ากัน ใครไม่ชอบหอมใหญ่ก็ไม่ต้องใส่นะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยนิดนึงพอนะครับ แล้วก็ใส่ขิงลงไป ผมชอบทานขิงเยอะนะ ก็ใส่ขิงเยอะหน่อย แล้วก็ใบกัญชา ซอย เอาใบกัญชาไปซอยให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ผัด โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว ปิดแก๊สได้เลย โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ไก่ผัดขิงใบกัญชานะครับ ผมทำช่องนี้ขึ้นมาหวังว่าจะเห็นคนไทยมีสุขภาพที่ดีนะครับ มีรูปร่างที่ดีนะครับ You are what you eat นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ